สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมนะครับ Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak ขับ สี่ นะครับ ซึ่งจะส่งมอบวันนี้นะครับ เป็นรถของพี่สมครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ภูมิใจมากๆ ภูมิใจนำเสนอมากๆครับ คันนี้ตกแต่งแบบพิเศษเลย ตกแต่งแบบไหน เดี๋ยวผมพาพี่มาชมเลยครับ ไปเลย คันนี้ผมแต่งเองกับมือนะครับ รถคันนี้เป็นรถของพี่สมครับ พี่สม request มาว่าอยากแต่งแบบนี้ ผมจัดให้หล่อๆเลยครับ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ พี่สมจะเข้ามารับรถประมาณ เที่ยงนะครับ นัดกันกับผมไว้แล้ว ก่อนอื่นวันนี้จะพาพี่ผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมว่า ไอ้เจ้า Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้แต่งอะไรบ้าง มีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับ ชุดแต่งหล่อๆอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ชุดแต่งหน้านะครับ เป็นชุดแต่ง Raptor Custom ครับ ซึ่งพี่ๆท่านผู้ชมหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ ชุดแต่งแบบนี้ มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่เลยครับ เป็นกระจังหน้าเหมือนของ Raptor เลยครับ รุ่นนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็ใส่ ตรงรูเดิมเบ้าเดิมเลยนะครับ เหมือน custom มา เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ไฟสิวสามดวงครับ สามารถเลือกได้ครับ เป็นสีส้มสีขาว ใช้กันชนล่างครับ กันชนล่างก็แกะแบบมาเหมือนของ Raptor แท้เลยครับ ใส่เซ็นเซอร์ได้ปกตินะครับ ไฟตัดหมอก นี่ครับ ไม่บังนะครับ ใส่ได้ เหมือนเดิมเลย ส่วนไฟนะครับไฮไลท์นะครับ ไม่พูดไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปของ Ford เนี่ย จะเป็นตัวไฟ Matrix แอล อี ดี เป็นไฟเลนลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daylight วิ่งกลางวันนะครับ ไฟเป็นไฟแบบอัจฉริยะ ไฟแบบฉลาดมากนะครับ ปกติแล้วไฟพวกนี้จะอยู่ในรุ่น รถแบบรถสปอร์ต รถเท่ๆนะครับ เหมือนพวก Benz บี เอ็ม นะครับ รุ่นท็อปๆ ตัวนี้กระบะเจ้าแรกนะครับ ที่ให้ไฟเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี เลย ความฉลาดของเขาก็คือเวลารถวิ่งสวนทางนะครับ จะไม่แยงตา ผู้ใช้ถนนผู้ร่วมทางนะครับ คือเขาจะใช้ลักษณะ เลนส์ แอล อี ดี บางตัวนะครับ หรี่แสงลงนะครับ เพื่อไม่ให้แยงตา จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตรงกระจก ตรงนี้นะครับ นี่เนาะ ช่วยร่วมนะครับ แล้วก็ความฉลาดอีกอย่างก็คือเวลาเราวิ่ง หน่วงความเร็วนะครับ จะเป็นตัวจับไฟนะครับ วิ่งเร็วนะครับ ไฟก็จะสาดสูงขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ อันนี้คือสเปคไฟจากโรงงาน แล้วก็ไฮไลท์นะครับ อย่างที่ผมแจ้งก็คือ คันนี้ผมจะใส่เป็นล้อขนาด ยี่สิบสอง นะครับ ปกติแล้ว พี่ๆหลายคนจะใส่แค่ล้อ ยี่สิบ นะ แต่คันนี้ผมใส่ให้เป็นล้อ ยี่สิบสอง นิ้ว มีการต้องบอกเลยว่ามีการปาดตกแต่งซุ้มนะครับ เพราะว่า ล้อขนาดใหญ่ขึ้น องศาเลี้ยวก็กว้างขึ้นนะครับ องศาเลี้ยวจะติดก็คือต้องมีการปาดตกแต่งซุ้ม อันนี้ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ออฟเซ็ต ลบสี่สิบสี่ รัดด้วยยาง เอ็ม ที ครับ ตัวนี้เป็นยาง Atlas ยาง สามสิบสาม เอ้ย เป็นยาง สามสิบห้า นะครับ โทษทีครับ ยาง สามสิบห้า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เสริมนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็นปีกนก ออปชั่นนะครับ แล้วก็ใส่ ลูกหมากเปลี่ยน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวโช้ค Profender Monotube Sub Tank ตัวนี้เป็นตัวปรับ แปด ระดับนะครับ เซตตั้งค่ามาให้เรียบร้อยครับ นี่ Monotube Sub Tank ปรับแปดเลยนะครับ ที่ใส่เพิ่มเติม ให้นะครับ แบบดีเลย คันนี้ยังแต่งคงเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ ก็คือราวหลังคาหรือว่าตัว roll bar เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าพี่สมอยากได้แบบ ให้ให้รู้ว่าเป็นตัว Wildtrak นะครับ เราไม่ได้แต่งแบบสไตล์เหมือนตัว Raptor จ๋าเลย เปลี่ยนแค่ชุดหน้า Raptor พวกซุ้มล้อพวกนี้นะครับ เพื่อให้ความดุดันของตัวรถมากขึ้น ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ก็เป็นโช้ค Monotube Sub Tank ปรับแปดเหมือนกันนะครับ Profender Monotube Sub Tank ปรับแปด แหนบแหนบเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแหนบนะครับ เดี๋ยวให้ดูทรง นะฮะ ด้านท้ายนิดนึง นี่ฮะล้อจะเต็มเต็มซุ้มแบบนี้เลยครับ พี่ๆครับ ด้านหน้าก็จะเต็มซุ้มแบบนี้เลย ให้ทรง ดุดันนะครับวัยรุ่นเมอเมริกานี่ ในส่วนของด้านท้ายครับ เพิ่มความแข็งแรงด้วยกันชนท้ายแบบกันชนท้ายเหล็กครับ งานของ Hamer ครับ ตัวนี้มาพร้อมไฟถอยนะ แล้วก็ห่วงลากจูง ตัวนี้เป็นตัวรุ่นยอดนิยมนะครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูภายในอีก นิดนึงนะครับ ว่าภายในเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ คลายล็อกฝาน้ำมัน control กระจก รุ่นนี้จะเป็น push start นะครับ นี่เป็นตัวแบบ push start engine start stop ที่เปิดปิดไฟ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบฉลาดนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาพร้อม multifunction มีระบบ cruise control นะครับ มีตัวตั้ง limit มีตัว กันวิ่งออกนอกเลน หน้าจอครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ แบบทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ เกียร์เป็นเกียร์ สิบ สปีดครับ มาพร้อมโหมดการขับขี่ จี เอช สี่ แอล นะครับ หน้าจอ manual สามารถ ดูได้นะครับ ตรงหน้าจอคนขับตรงนี้หน้าจอ แปด นิ้ว เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ กระจกออโต้คู่หน้า เบาะ ไฟฟ้า ปรับแปดระดับคู่หน้าครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวแอร์หลังให้ด้วยครับ มีแอร์หลังแล้วก็มีตัว ไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ องศา มี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ให้ ห้องโดยสารภายในสีดำครับ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ความสว่าง ขายาวนั่งสบายๆนะครับ กว้างเลยด้านท้ายครับ นี่เลย Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่งล้อ ยี่สิบสอง ทรงอเมริกา พี่ๆท่านไหนอยากได้ไม่ว่าจะเป็น Wildtrak แต่งได้ทุกรุ่นนะครับ แบบนี้ก็แต่งได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส หรือว่ารุ่นสปอร์ต เนี่ย แต่งได้แบบนี้เลย ทรงแบบนี้เลยครับ นี่เช้าๆหน่อย ไฟก็จะเหลือบนิดนึงนะครับ อันนี้แบบเรียวๆเลยไม่ได้ตัดต่อนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านไหนนะครับ เห็นแล้วชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต๋องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฝาก ช่องทางการติดต่อไว้เผื่อพี่ๆสนใจนะครับ อยากได้ รถหล่อๆแบบนี้นะครับ รับรองผมมี ในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆ ให้พี่ๆแน่นอนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด เซลล์ต๋องใจดีครับ เดี๋ยวช่องทางติดต่อต่างๆ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ลิงก์ให้พี่ๆนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อไปเตรียมรถจัดส่งแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ